สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนาฬิกา Samsung กันนะครับวันนี้เราได้นาฬิกา Samsung ที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับและที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับจะเป็นนาฬิกา Samsung Galaxy Watch Ultra นะตัวนี้เป็นนาฬิกาตัวท็อปของทาง Samsung นะครับที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคือวันนี้จะไม่ได้ลอง test การใช้งานใดๆนะครับก็คือจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ลองติดตั้งเข้ากับบนแอปมือถือนะครับว่าใช้งานยังไงนะเวลาที่เราจะติดตั้งตัวนาฬิกาตัวนี้เข้ากับแอปมือถือแล้วก็พรีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีลักษณะการใช้งานประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน
แล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับเป็นร้าน SNP Market นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับหรือว่าเลนส์มือสองนะครับสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน SNP Market นะครับหรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับอยากจะขายนะครับสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้นะครับร้าน SNP Market เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือหนึ่งมือสองนะครับแล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือสองนะครับใครที่กำลังหานะครับสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน SNP Market ครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน OneShot Camera นะครับเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับตัวอะแดปเตอร์ต่างๆหรือว่าตัวไฟต่างๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน OneShot Camera นะครับจะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน OneShot Camera ด้วยครับ
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะจะเป็นตัวนาฬิกา Samsung นะครับตัว Galaxy Watch Ultra นะตัวเนี้ยจะเป็นสี Silver นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูคือรอบๆกล่องเขาก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะเป็นในทรงกล่องสี่เหลี่ยมนะครับที่ให้มาพอเราแกะขึ้นมานะครับสิ่งที่เราจะเจอก็จะเจอตัวนาฬิกานะครับที่เป็นอยู่ในกล่องแบบนี้นะพอเราแกะขึ้นมาอีกนะครับสิ่งที่เราก็จะเจอต่อนะก็จะเป็นตัวสายนะครับที่วางอยู่แล้วก็ตัวนาฬิกาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูข้างในนะว่าเขาให้อะไรมาอีกบ้างอันนี้ผมอาจจะแกะไปแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนแกะแล้วก็คือแกะไปแล้วนะครับมันก็จะไม่มีอะไรมากมายนะก็จะเป็นพวกคู่มือที่อยู่ในในนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสายชาร์จนะที่อยู่ในกล่องนี้แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นตัวสายชาร์จของทาง Samsung นะเวลาชาร์จของทาง Samsung เนี่ยเอาตัวด้านหลังเข้าไปติดนะครับก็สามารถชาร์จได้เลยตัวปลายหัวของสายชาร์จนะก็จะเป็นในลักษณะของ ยู เอส บี Type C นะครับเป็น Type C แล้วก็ตัวชาร์จเป็นแบบแปะเข้าไปแบบนี้นะคล้ายๆกับของ Apple Watch นะตอนนี้ผมใส่ตัว Ultra สอง อยู่ในข้อมือนะเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันในคลิปหน้านะครับว่าตัว Ultra สองเนี่ยเป็นยังไงนะยังไงฝากเพื่อนๆติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูนะว่า Apple Watch Ultra สอง นะครับกับ Galaxy Watch Ultra เนี่ยเป็นยังไงนะเวลาเทียบกันนะครับแล้วในส่วนต่อมานะเดี๋ยวผมจะแกะสายก่อนนะครับตัวสายเนี่ยเขาจะให้มาในกล่องแบบนี้นะตัวนี้จะเป็นสายกึ่งดำกึ่งเทานะครับที่ เห็นอยู่ตอนนี้นะมันจะไม่ใช่สีดำแบบจัดๆนะครับมันจะเป็นสีกึ่งดำกึ่งเทานะครับก็จะเป็นวัสดุที่สามารถลงน้ำได้นะพวกน้ำทะเลอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้เป็นสายที่เขาให้มากับทาง Samsung นะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ ตัวล็อกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตัวล็อก ตัวสายของเขาก็มีความยืดหยุ่นประมาณนึงนะ แล้วก็ดูไม่แข็งนะครับ เนี่ยถ้าเทียบนะครับตัวสายเนี่ยใกล้เคียงกับตัว Apple Watch Ultra สอง นะ เพราะสายขนาดพอๆกันเลย ความหนาของสายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อ่า และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Galaxy Watch Ultra นะครับ ที่เป็นสี Silver นะ ตัวขอบของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวขอบด้านนอกตรงนี้นะครับ จะเป็นสี Silver นะ วัสดุของเขาเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับ ที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ด้านข้างนะจะเป็นปุ่มนะครับ มีปุ่ม หนึ่ง ปุ่ม สอง ปุ่ม สาม ปุ่มนะครับ ที่อยู่ด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นจุดบริเวณการใส่สายนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาใส่สายให้ดูกันดีกว่าว่าใส่สายยังไงนะ ปกติแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยสายสั้นนะครับ จะอยู่ด้านบนนะ สายยาวจะอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาใส่นะ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับ ก็ผมก็จะลองดันเข้าไปเลยนะ ว่ามันดันเข้าไหมนะครับ อ่า อันนี้คือการดันสายนะครับ ดันเข้าไปเลยเวลาปลดสายนะ ก็กดด้านหลังนะครับ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เอง เวลาใส่เข้านะครับ ก็ทำการดันเข้าไปนะครับ แบบนี้นะ สายสั้นนะครับ ก็ใส่ข้างบนนี้ โอเค เราก็จะได้ตัวนาฬิกาออกมาแล้วนะครับ ที่ใส่สายเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดีกว่า กดปุ่มขวาบนค้างไว้นะครับ เครื่องก็จะทำการเปิดขึ้นมานะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆอีกรอบนึงนะครับ คือตัววัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยมันจะออกแบบแนวพรีเมียมกีฬาหน่อยนะ ก็คือวัสดุของเขาเนี่ยทำมาจากไทเทเนียมด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกพลาสติกต่างๆผสมรอบตัวนะ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อกับตัว มือถือดูนะ ตอนนี้เราเปิดนาฬิกาขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อกับมือถือนะ โดยปกติแล้วนะครับ เนี่ยพอเราจะเชื่อมต่อกับมือถือนะ เพียงแค่เราเปิดตัวนาฬิกาขึ้นมานะครับ ตัวมือถือที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเป็น Samsung นะ ตอนนี้ผมอ่ะมันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลย พอมันให้เชื่อมต่อนะครับ กดอนุญาตนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ยืนยันนะ ตัวเลขเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ ยืนยัน เนี่ยแล้วมันก็จะให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เข้าไปนะครับ เราก็รอนิดนึงนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์กันนะครับ ระหว่างตัวนาฬิกากับตัวมือถือนะครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัว โฟร์ หก นะครับ ก็สามารถเอามาเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์รุ่นไหนไม่ของ Samsung เนี่ยก็เอามาเชื่อมต่อกับนาฬิกาได้นะครับ อันนี้เขาก็จะให้เราอ่านข้อตกลงต่างๆนะ ผมก็ยอมรับทั้งหมดนะครับ แล้วก็อนุญาต อนุญาตนะครับ ตอนนี้นะเครื่องมันก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับสำหรับตัวนาฬิกากับตัวมือถือนะทำการ sync เข้าหากันนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยคือใน feeling ที่ผมจับอยู่ตอนนี้นะมันก็รู้สึกได้นะว่านาฬิกามันมีความหนาประมาณนึงนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเขาเนี่ยเป็นวงกลมนะ ปกติแล้วผมจะใส่ตัวหน้าปัดสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นวงกลม เวลาที่เอามาเทียบกันมันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูนะครับ ระหว่างตัว Apple Watch Ultra สอง นะครับ เทียบกับตัว Samsung Galaxy Ultra นะ ว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงนะ โดยเป็นการรีวิวใน feeling ที่ผมอยากจะอธิบายเพื่อนๆ ในมุมมองของผมนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อมือถือเข้ากับตัวนาฬิกานะครับ มันก็จะมีการให้ยอมรับให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้เราดูนะว่าเนี่ยมีแอปสำหรับนาฬิกานะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเราก็ติ๊กไปเลยก็ได้ว่าเราจะดาวน์โหลดอะไรบ้างนะครับ ที่เอาไว้ใช้กับตัวนาฬิกานะ ผมก็ทำการดาวน์โหลดทั้งหมดเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้แอปไหนสามารถที่จะเอาออกได้นะครับ เพราะว่าบางแอปมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดเข้ามานะครับ แล้วเราก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นการสอนเราเบื้องต้นนะว่าทำให้เราทำการเลือกนะครับ กีฬาประเภทกีฬาต่างๆนะ บนปุ่มด้านข้างนะครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ ปุ่มด้านข้างตัวสีส้มนะครับ เป็นปุ่มแบบควิกนะครับ เรากดถัดไปเลยก็ได้ แล้วเขาก็จะถามแล้วนะครับว่าข้อมือที่เราใส่เนี่ยใส่ข้างไหนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งปุ่มเนี่ยเป็นปุ่มยังไงนะ ของผมก็เป็นข้อมือซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขวานะครับ ตำแหน่งปุ่ม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะ การสร้าง multi-sport นะครับ เขาก็จะมีการแจ้งเราประมาณนี้นะในส่วนของตัวนาฬิกา Galaxy Watch เนี่ยมันสามารถที่จะวัดค่า อี ซี จี ได้นะครับ แล้วก็มีการวัด Heart Rate แบบ Real Time นะครับได้ อันนี้ก็จะถัดไปนะครับ โอเค ตอนนี้นาฬิกาก็ขึ้นว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ อ่า เราก็มาดูนาฬิกากันต่อ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวนาฬิกาของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะเดี๋ยวผมลองไปที่หน้าปัดก่อนนะครับ หน้าปัดเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ หน้าปัด เราก็ลองเลือกหน้าปัดที่เราต้องการนะ มันน่าจะต้อง custom ได้ด้วยนะ ถ้าจากที่ผมลองมา เดี๋ยวผมลองเลือกหน้าปัดนี้นะครับ เนี่ยเวลาเลือกนะ มันก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้กำลังเริ่ม โอเค หน้าปัดก็จะขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับ มีสองหน้าปัด แล้วเราก็ ทำการ กดเริ่มนะครับ บนหน้าจอเนี่ยเราก็จะได้ออกมาละสำหรับตัวหน้าปัดนะครับ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าปัดลงจากด้านบนเพื่อเปิดแผงนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะ ปัดลงมานะครับ อย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นการสอนใช้นะครับ เพื่อนๆลองดูได้จากคลิปคลิปนี้นะ เวลาที่เขาสอนใช้ก็ประมาณนี้เลย มีปัดขึ้นปัดลงนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ในมือถือนะ เนี่ยเราก็ดูแจ้งเตือนครับ ปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาสามารถที่จะปัดดูได้แล้วก็แตะดูได้นะครับ ตัวปุ่มด้านล่างก็จะเป็นปุ่มที่เราสามารถกดได้นะครับ เราก็ทำการดูนะครับ ตามที่เขาสอนนะ เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขาก็จะสอนเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้งาน อันนี้ก็จะจบเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เดี๋ยวต่อมานะ อันนี้ก็จะเป็นปัดขึ้นปัดลงนะครับ อันนี้ปัดขึ้นมา เนี่ยมันก็จะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะวัดค่า heart rate ได้ อี ซี จี ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เลยที่ค่อนข้างที่จะน่าใช้สำหรับตัว Samsung นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราดาวน์โหลดตัว Samsung Health Monitor นะครับเข้ามาบนตัวมือถือนะ เราอนุญาตนะครับ แล้วเราก็อนุญาตขณะใช้แอปนะครับเนี่ยเขาก็จะมีพวกนี้นะครับความดันเลือด อี ซี จี นะครับ ตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นตัวความดันเลือดนะครับ แล้วตัวนาฬิกาเนี่ยเขาจะให้เราดาวน์โหลดเข้าตัวมือถือนะเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ สอนวิธีการตั้งค่าความดันเลือดนะ ว่าเราจะตั้งค่ายังไงดาวน์โหลดแอปยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับการใช้งานตัวนาฬิกา Galaxy Watch นะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อนอันนี้ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันทีเดียวนะ อันนี้จะเป็นคลิป unbox แล้วก็เชื่อมต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยทำยังไงนะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูในหมวดของตัวนี้หน่อย Google Map นะครับ เนี่ยเขาก็จะขึ้นนะว่าเราเนี่ยจะไปที่ไหน สมมุติว่าผมไปซีคอนนะครับ มันก็จะขึ้นว่าใช้ขณะใช้แอปนะครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะใช้รูปแบบแบบไหนนะ เดี๋ยวผมลองดูนะปุ๊บ โอเค ในมือถือมันก็จะวิ่งขึ้นแบบนี้นะ ให้เราเนี่ยเดินทาง แต่เราเนี่ยสามารถดูจากในตัวนาฬิกาก็ได้นะครับ นาฬิกาเขาจะขึ้นเป็นจุดให้เราแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะไปตามนาฬิกาได้เลย เวลาที่เราจะเดินทางนะ มันเป็นแบบแบบเดียวกันนะครับ แบบเนี้ย อ่าเดี๋ยวผมออกก่อนนะครับ ปุ่มล่างจะเป็นปุ่มย้อนกลับนะ ต่อมานะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูในแอปของตัวที่เป็นออกกำลังกายนะครับ ถ้าออกกำลังกายเนี่ยเดี๋ยวผมลองเข้ามาดูซิ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เวลาที่เราจะเข้าตัวออกกำลังกายนะครับ ให้เรากดปุ่มด้านข้างตรงกลางนะ เนี่ยเขาก็จะเปิดโหมดออกกำลังกายมานะครับสำหรับการออกกำลังกายสมมุติว่าผมลอง กีฬาวิ่งนะครับ กีฬาวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีสอนวิธีใช้ต่างๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็กดตกลงไปได้เลย ทีนี้เขาก็จะถามเราเรื่องพวกตำแหน่ง จี พี เอส เราก็อนุญาต ไปนะครับสำหรับการใช้งาน ยินยอมนะครับ อ่าอันนี้เวลาที่เข้าหน้าหมวดของการออกกำลังกายนะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เราสามารถไปตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้เป็นลักษณะประมาณไหนนะ เนี่ย เวลาเลื่อนนะครับเขาก็จะมีบอกมีบอกโซนด้วยนะครับ ว่าเราวิ่งอยู่โซนไหน หัวใจเราเท่าไหร่นะครับ มีการจับ จี พี เอส ยังไง เวลาเราวิ่งเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะกดหยุดได้นะ โดยที่เรากดปุ่มด้านขวาล่างนะครับ แล้วเราก็กด เสร็จสิ้นนะ ทีนี้เขาก็จะหยุดละว่าได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราจะเปลี่ยนหน้าจอนะสำหรับตัวตัวนี้นะครับ เรากดค้างไว้นะครับ แล้วเราก็เลือกมาที่ด้านซ้ายด้านขวาหรือบวกนะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูคือตัว heart rate นะครับของตัวเนี้ย ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเป็น real time ไหมนะ เพราะว่าถ้าเป็นของ Apple Watch เนี่ยตัว heart rate ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย มันจะขึ้นเป็นค่าเฉลี่ยนะ ตัวเนี้ยก็จะขึ้นเป็นค่าเฉลี่ยเหมือนกันจากตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะว่ามันสามารถตั้งค่าได้หรือเปล่านะครับ ว่าให้วัดตลอดเวลา เนี่ยเดี๋ยวผมลองเข้าไปตั้งค่านะเนี่ยมันจะมีให้ดูนะครับว่าวัดต่อเนื่องวัดทุกสิบวิวัดเองนะผมลองเอาเป็นวัดต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าค่า heart rate มันสูงหรือต่ำนะครับในเวลานั้นๆนะครับพอเราเสร็จละเรากดออกนะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าขึ้นเก้าสิบแปดตอนนี้นะเดี๋ยวผมลองใส่บนข้อมือแบบนี้นะครับเนี่ย heart rate ตอนนี้นะมันจะเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ แล้วก็เป็นเก้าสิบหกนะ เก้าสิบห้า คือตอนนี้ครับมันเป็นการวัดอย่างต่อเนื่องนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีการขยับเลขเรื่อยๆนะมีการขยับลงนะเพราะว่าของผมเนี่ยยังใส่ไม่นิ่งนะครับตัว heart rate นะครับมันก็พยายามที่จะวัดให้เป็นค่าของผมอยู่นะซึ่งผมแค่เอามาทาบไว้ยังไม่ได้รัดข้อมือแต่อยากให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะนะว่าตัว heart rate เนี่ยมันจะเป็นการขยับขึ้นขยับลงนะครับตอนนี้มันเริ่มพักหน้าจอพอมันพักหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะแต่พอเรามาแตะหน้าจอนะเนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เป็นการทำงานของตัวเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะสำหรับตัวการวัด heart rate นะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะเป็นคลิปพรีวิวเฉยๆนะครับก็พยายามเอาฟังก์ชันต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันเป็นในลักษณะไหนนะเนี่ยก็จะมีการเลื่อนหน้าจอให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะแบบนี้ ความดันเลือดนะครับ อี ซี จี เดี๋ยวผมลองเข้าไปดู อี ซี จี เขาก็จะให้เราดาวน์โหลดเหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองดาวน์โหลดเลยแล้วกันเนี่ยเขาบอกให้เราไปที่โทรศัพท์นะครับ เนี่ยพอเราไปที่ดาวน์โหลดตัวโทรศัพท์นะมันก็จะขึ้นนะให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดตัว Samsung Health Monitor มานะครับอันนี้เราสามารถไปดาวน์โหลดได้นะแล้วมันก็จะใช้กับตัวแอปต่างๆที่เป็นพวกความดันเลือดหรือว่า อี ซี จี นะใช้แอปตัวนี้ในการที่จะดาวน์โหลดนะครับใน App Store นะครับตัวนี้ เราสามารถเพิ่มกิจกรรมเข้าไปได้นะสมมุติถ้าเราต้องการปฏิทินนะครับเราเพิ่มปฏิทินเข้าไป แบบนี้นะครับปฏิทินเวลาเราจะใช้งานเราก็เลื่อนดูได้สมมติวันนี้มีกิจกรรมอะไรเราก็สามารถดูได้นะมุมมองต่างๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือปฏิทินนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะตัวหน้าปัดนะครับค่อนข้างที่จะลื่นนะครับคลิปคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมอยาก unbox ให้เพื่อนๆดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นการพรีวิวเบื้องต้นนะสำหรับตัวนาฬิกาตัวนี้วิธีการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์แล้วก็เพื่อนๆอยากให้รีวิวอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวคลิปคลิปหน้านะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้ในช่องนะก็จะมีวิธีสอนวิธีการเช็คความดันเลือดนะครับว่าเราจะทำยังไงได้ในการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันเข้าไปแล้วก็ลอง calibrate กับตัวเครื่องวัดความดันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะยังไงฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ